สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ หันมาทางนี้ครับแวบ หันแน่ โอ้โห ดูครับ โอ้ยอย่ามาทางพี่เด้อหัวหน้า มันไงเด้อนี่ เอาดูครับมันจะไปทางไหน ไปทางนู่นแหละไปโลดมันไงทางหวิงอย่ามาเด้อ ไปแล้วหายแล้ว เรียบร้อยครับ
ไม่สองเส้นอยู่บ้านใส่เลย
แตกหนึ่งสวยพี่สวย
ร้านกาแฟร้างอ่ะตรงนั้น
ฮะ
สองเส้นอยู่ในร้านกาแฟร้างอะไร เลยเข้าไป ออกเลยอันนี้กูเตะแล้วเนี่ย
ยับ จอดอยู่ซื่อๆแม้รถเบาไหม <laughs> ดีมันไม่แตกตอนรถหนักขึ้นมา โอ้ วันนี้มาเป็นมือสังหารครับขับไปทองวันนี้ เรียบร้อย แม่จอดรอใส่ดินระเบิดตุ่มว่ะ
ยังที่ชิบหาย
<laughs> แม่งจะตกใจเนาะ
กูว่าอาจารย์มัน รถไถมันยางระเบิดเลย
<laughs> ตุ่มเรียบร้อย ไปตะลุม <laughs> โอ้มันก็สม
ดีนะมึงจอดระเบิดมึงขับระเบิดมึง
ดี นั่นแหละดีแต่จอดระเบิด
ถ้ามึงขับระเบิดกูไอ้นี่ไม่เหลือหรอกนี่
แต่มันก็สมควรระเบิดแล้วแหละดูอ่ะ
เฮ้ยเห็นอะไรอ่ะแวบๆอ่ะ
เนี่ยตรงนี้แหละเมื่อกี้ตุ้ม เรียบร้อย
นั่นเลยไอ้ยางอยู่ตรงเส้นนี้นู่น
เปลี่ยน มันหมดอายุการใช้งานแล้วมันร่อนมาแล้วนี่ อันนี้ว่ายางอัดดอกวะ
ไม่อันนี้ยางประเทศที่ใส่มาอย่างนั้น
อ๋อมันยางเก่าแล้ว
เนี่ยตอนไปใส่ยางนี้เลย
อ๋อตอนไปใส่มันยังดีใช่ไหม ธรรมดาเนาะมันโลนแล้วมันก็ระเบิดตามอายุมันแหละ ไม่เป็นไรครับคนที่ขับรถดินเขาจะรู้กันอยู่ว่าใช้ได้ใช้ไปก่อน <laughs> แต่ป๋าสนซื้อมาใหม่แล้ว2 เส้น
เอ็ม
กี่เส้นอยู่บ้าน2
สอง
เดี๋ยวฝั่งนู้นนะ
เอ็มไอซีเส้นที่ใจนั่นเลย เนี่ยซีเออะไรเนี่ย
ฟรีแอร์ไล่ปิดแอร์สตาร์ทไว้อะมันความร้อน มันขึ้นมา90อ่ะ โอ้ฝั่งนี้รถบดเลยว่ะ ฝาถังน้ำมันนี้น่าจะลูกยางมันไม่ค่อยดีครับเมื่อเช้าผมเติมมา1,000มันกระชอกออกหมดเลย โอ้ ยางมันไม่ดีครับโอ้ เหลือเยอะครับ วิ่งได้ครึ่งวันครับยางแตกพี่น้อง แตกล้อหลังครับเส้นหนึ่งก็ต้องเอาไปเปลี่ยนแล้ว โอ้ จะดูสลักแหนบหน้าก่อน อ้าวเย็ดเข้ ดูสลักแหนบหน้าครับ อะไรวะ สลักแหนบหน้าก็จะหลุดครับ โอ้ อย่างวะ แบบนี้ขี้คุ้ยคุ้ยก็ตายตัวนี่แนวนี่ ขี้คุ้ยตายมือละ5 ตัวแนวนี้ โอ้ป่าไดคลัง นี่กีตาป่าไดคลัง ตัวนี้ครับ นี่เจอไอ้มือแรง แบบนี้ขี่ควายตายวันละ10 ตัวหมดแล้ว นี่อ่ะดึงได้อ่ะรู้มือไหม อากาศร้อนมากพี่น้อง ความร้อนขึ้น90อ่ะ ตัดมันไว้ก่อนสักหน่อยนึงมั้งวะ ร้อนเกิน ปกติเอียวบอกครับปากบ่อทั้งวันมันขึ้นประมาณ100 100ครับ โอ้บักท่อง <laughs> อ้าวต้องเอากระติกน้ำขึ้นรถมาเลยเหรอ กูหยับแห้งแห้ง เดี๋ยวให้มันระบายอากาศแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวจะได้ดับเครื่อง แบบนี้ขี่ควายตายวันละ5 ตัวพูดแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยชิบหายหมด สลักแหนบเมื่อเช้าผมไปใส่แล้วนะครับใส่น็อตแล้วมันไม่อยู่ ต้องไปให้ช่างใส่ใหม่ โอ้ยับเมน เดี๋ยวพักกินข้าวกันก่อนครับ อากาศร้อนจัดครับวันนี้เอามาร์คไฟมาตักครับ เอา โคมิสุ130ไป จอดทำแอร์อยู่โกดังครับ วันนี้ก็เลยเอามาร์คไฟมาแทน เอามาชาร์จแบตหน่อย ร้อนจิบหาย ข้าวครับกับข้าว อันนี้อะไรวะ
แกงที่วะ
หูเหรอหูต้องเทหรอก
แกงปลาไม่เอา
อันอยู่ในนั้นก็เหลือใช่ไหม
นี่แกงปลามันเช้าอยู่นี่
เออนี่แกะนี่ไปคิด
โย โยจูนบริษัทเอ้ยมือ
แกะนี่ไป
เต็มอ่ะ อันโยรถเป็นโอ้บายงมน้อง
อย่าให้ตะพวงข้างเนาะ
อันนี้มัน หมดตอนแล้วแต่
หมดเลย
เออมันเลือดแต่น้ำแล้ว
แกะนี่ไหมล่ะเนี่ยต้มปลาเนี่ย โอ้แม่ใส่มาตั้ง2 ถุง
ปลาดุกดิ ปลาดุก อะไรครับเนี่ย
ถ้าแกไง ไปแล้วครับปลาคุณนุ่งกินข้าวแล้วแล้วก็ไปอาลัด
โอ้ย
โอ้โอ้
มากินข้าวเขาก็มาบ่นอีกปลาสุนอีก
ไปไงเฮา
ไม่ได้เลี้ยงเลย
บ่ได้จมนอนบ่หลับกินข้าวบ่แซ่บ
แมนดูเบิ่งยื่นตักฐานนั่นก็โดนอีกเอา
ยืนก็ยืนแต่
ตักยังไงก็ได้ตัวรถกู มือก็ทำขอบเสร็จแล้วมันจะยืนตีลังกาตักก็ได้เนาะ
อ๋อ ผมจะลูกดัลเกตยังไงก็ได้เลย
ใช่
ไหวคลิปขับสุดรอบไปไหม
เดี๋ยว แก๊สจนตึกระบักหมดแล้วเนี่ย
ว่าเอ้ย ไอ้ชนะทองแต่เธอยังยาวนาเวียน ไอ้จอดอยู่ซื้อก็ยางระเบิดว่ะโอ้ย ไอ้ใส่ฉลักแหนบมาเมื่อเช้าก็หักลุดอีกแล้ววะ
ผมว่าอุ้ยลมอะไรตัด ถังระเบิดแล้วมั้ง โอ้
ว่ารุ่นนี้ขี่ควายตายวันละ5 ตัวเลยรุ่น ไอ้ขับตอนอยู่น้องน้ำคุณก็ยางระเบิดจังสี่แล้ววะ
มันเหมือนลมตัดอ่ะ ปุ้ม
ปุ้ม
โอ้โหจ้อยถังระเบิดแล้วเปล่าวะ
พี่คุยโทรศัพท์กับเซวีอยู่ว่ามัวแต่คนส่งนั่นแหละ มัวแต่คนส่ง
ไม่ใช่
ว่ะ
ไม่ใช่ตกใจลั่นไปเลยนี่
ว้าโอ้ยอะไรวะหันไปดูแมงเฮ้ยลุมเลยวะ
ผมอยู่ในไม่โกยังไม่อยู่
เราไปดูแมงอย่างระเบิดวะโอ้แตกในพี่น้อง
โอ้ มันจะระเบิดนานแล้วไปอยู่ไอ
เมื่อเช้าพี่ดูแล้ววิ่งปากบ่อไม่เป็นไรดอกวิ่งได้อีกหลายวัน
ลุงนี่ถ้าเอาบ่อเก่าออกด้วยโคตรใหญ่อะ
เนาะ
ไรหนึ่ง
โอ้ร้อนชิบหายเลยแอร์ทองยิ่งเย็นอยู่ จนได้เอาหน้าไปใส่ช่องแอร์เนี่ยโอ้
ไมโคร ว่าเย็นๆแล้วถอดเสื้อขับอะ เอาไม่อยู่
เองขนาดว่าเย็นเองยังถอดเสื้อขับได้ซีรีส์2 คันนั้นเย็นนะยังถอดเสื้อขับอะ
เพราะว่าจะ
แล้วบักท่องล่ะ
บักท่องก็ชดใช้กรรมก่อน
ว้าเฮ้ยเดาเลยอะ
พรุ่งนี้ก็เอาคันเหลืองมา
กำลังไอเย็น
ตัก2 คันเลยพรุ่งนี้ เอาให้เสร็จเลยอ่ะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เอวมาไหม
มา
เออโอ้ยโมตู้
ก็ขับมาไฟ
ไอ้บอได้มาไฟหนู
ก็เลย
มันงึกงักงึกงักว่ะ แต่ได้หมด ระดับพี่แล้วอ่ะได้หมดไอ้ขับอะไรก็ขับได้ยังไม่ขับแต่ตะเกียงไงระบบสายน้ำมันเนี่ยปื๊ดคุยอีกว่ะ
ผมอ่ะ ขับตะเกียงมาแล้วอ่ะ
<laughs> ดูความอยากชนะของมัน
อ้าว
<laughs> ดูความอยากชนะของมัน
ผมขับตะเกียงมาแล้วอ่ะ
ว้าเออเอายอมก็ได้เอายอม
มันเป็นยังไงอะตะเกียงอ่ะ ไม่ขับจะรู้จัก
เฮ้ยไปทางไหนไกลวะ ไปเอายางอ่ะ
นี่
โอ้ รถไถก็คันน้อยๆ 3-4 ครับ ทางขึ้นก็หนืดจนอู้ นี่ครับปูแล้วปูอีกปูแล้วปูอีก ปานขี่รถบนฟูกว่ะตรงเนี้ย ขึ้นมาขัดใจ2 เที่ยวแล้วอยู่ตรงนี้ ไปบ่ไหวว่าบกท่อง ดูสิอาจารย์ใหญ่ครับอาจารย์คริส ไปเดี๋ยวผมจะเอารถไปเปลี่ยนยางก่อนครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับผม คลิปนี้ ลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ